ทีมงานกำลังลงเวทีค่ะ มีหมอชิดก็ค่ะมาแรงค่ะ หมอชิด2แล้วค่ะมาแรง <coughs> หลังจากเมื่อคืนเล่นอยู่ ระยองมาค่ะ ขอบคุณพ่อแม่พี่น้องแฟนคลับ FC นะคะที่กดติดตามช่องเจ้กร ลำเพลิน OFFICIAL นะคะที่กดติดตามให้แล้วก็ขอให้มีความสุขสุขภาพแข็งแรงทุกคนนะคะเด้อ ขอบคุณหลายๆ ผู้ใดถ้าได้กดติดตามก็ ดันซอยนะคะมันได้ฮอด20,000นะคะ 2-3 หมื่นคือเขานะคะขอบคุณทุกกำลังใจนะคะ กับตอนนี้ฟ้าก็ครึ้มอยู่ค่ะแต่ว่ามันก็สิบ่ตกดอกค่ะ ลมพัดเย็นช่วยๆอยู่ หมอชิด2นะคะมาแรงค่ะมื้ออื่นก็จะไป กิ่งแก้วมาแล้วมีไม้พัสลีพร้อมนะคะพุ่มไหลปิดนะคะ ไม้พัสลีนะคะวันนี้รับเชิญนะคะที่สาวน้อยเพชรบ้านแพงค่ะ ขอบคุณทุกกำลังใจ ที่มอบให้ จะไปเล่นกิ่งแก้วค่ะ นนทัวร์ครั้งสุดท้ายแล้วค่ะในรอบปริมณฑลค่ะกรุงเทพระยองค่ะ ฮอดวันที่5นะคะวันที่6ก็ไปโคราชกับวันที่7ก็เดินทางวันที่8อยู่ร้อยเอ็ด วันที่9อยู่ด่านขุนทดวันที่10อยู่สุรินทร์ค่ะ แล้วก็11เดินทาง12อยู่อุดร13 14พักค่ะแล้วก็15ปิดวงครับเดือนนี้เด้อค่ะเด้อ เปิดฤดูกาลวันที่3กันยานะคะ พักประมาณเดือนกว่า2เดือนละค่ะมาจ็อกกี้ ทีมงานตั้งเวทีค่ะเร่งตั้งเวที ฟ้าก็เกิดไม่ค่ะแต่ว่ากระแดดอบเป่าอยู่แต่ว่ามันก็ สงสัยจะบ่ตกหรอกค่ะ เป็นร้านปูนนะคะหมอชิดนะคะ นี่ก็ยังย้ายเวทีย้ายเหล็กย้ายอย่างเรียบร้อยแล้วครับ 2 4 6 8 อากาศเย็นดีค่ะลมพัดวีวี มื้ออื่นวันที่3ไปกิ่งแกวันที่4ไป ตลาดนกฮูกค่ะวันที่5ไปเพชรเกษมบางแคค่ะวันที่6ก็สิ ไปโคราชนะคะ ทัวร์ครั้งสุดท้ายนะคะแฟนคลับ FC วันนี้วันอาทิตย์นะคะ ไม่กำลังใจนะคะเพราะว่าเปลี่ยนสคริปต์ใหม่ลงมากรุงเทพยามใดเปลี่ยนสคริปต์ยามนั้นค่ะ มันจะเปลี่ยนสคริปต์ใหม่เหมือนแล้วมีไม้พัสลีเลยค่ะคุมไรปิดเลยค่ะเหมือนแล้ว หมอชิด2ปูดปูด อากาศเย็นดีค่ะลมพัดบีบี สถานที่ร้านปูนนะคะติดทางด่วนนะครับ ติดทางด่วนตอนนี้กำลังลงเหล็กลงแป้น ตอนนี้เหล็กลงเรียบร้อยก็จะลงแป้นครับ สถานที่คับแคบไปหน่อยหนึ่งค่ะเพราะว่ากะ ตั้งเวที บ่เบิดค่ะเพราะว่าใส่เวทีฟอหน้าก็ใส่3ขา เพราะว่ามันตั้งบ่เบิดค่ะตามศูนย์ที่4ขาค่ะ แล้วหางเคียงก็ได้แล่นขึ้นรถถึงรถค่ะบ่ได้ตั้งเหล็กข้างค่ะ ตั้งเวทีแล้วทีมงานเจกรก็ต้องคอยจะได้ลงงานเลยค่ะ ยังเหมือนเราตั้งเวทีอยู่ค่ะ นอนบ่ค่อยหลับหรอกค่ะมันร้อน แต่ฟ้าครึ้มอยู่ค่ะแต่ว่าสิตกบ่บุแต่ว่าคันอบเอาแต่ว่าสิก็ลองเบิ่งค่ะว่าบ่ายมันสิตกบ่ คันบ่ตกก็ดีค่ะเพราะมันเป็นลานปูนอยู่ดอกค่ะ หมอชิต2นะคะวันนี้วันอาทิตย์นะคะ ขอกำลังใจค่ะมาแล้วมีกลุ่มไลฟ์ปิดใหม่พัสลีนะคะ ใหม่พัสลีจะมาลำซิ่งกับอุ๋งอิงเพชรบ้านแพงนะคะมาแล้วค่ะ สถานที่แคบครับ เมื่อคืนนี่จุใจเลยค่ะเยระยองบรรจุคนในเมื่อคืนนี่ เมื่อคืนเลยล้านแตกเลยค่ะเมื่อคืนคนหลายซื้อตั๋วซื้อหยังจองคิว จัดสองแถวเลยขายตั๋ว สองหม่องค่ะเพราะว่ามันบ่ทัน นี่แหละค่ะมันแขกก็ตั้งไว้ที่ยากครับ อะไร
ถูกใจไหมอะข้างหลัง
พูดรู้เอาขี่ไปนู่น มาขายของ สถานีหมอชิต2นะคะมาแล้วนะคะ ทีมงานตั้งเวทีแล้วครับ ทีมงานเวทีเตรียมพร้อมแล้วค่ะตั้งแล้วค่ะ แลงบ่ตกดอกค่ะฝนบ่ตกดอกค่ะมื้อแลงนี่ ถ้ามันอบอ้าวอยู่แต่ว่าก็เป็นก้อนขี้ฝ้ายอยู่ค่ะแต่ว่า ถ้าตกก็บ่เป็นหยังค่ะมันเป็นลานปูนค่ะ แค่นี้ก่อนนะคะคลิปหน้าแล้วเจอกันใหม่ค่ะและท้ายเบิ่งอย่าลืมกดติดตามช่องเจ๊กร ลำเพลิน Official นะคะขอบคุณทุกกำลังใจค่ะ ขอให้แฟนคลับ FC เฮงๆทุกคนนะคะสุขภาพแข็งแรงคลิปหน้าเจอกันใหม่เลยค่ะขอบคุณค่ะ